คุณผู้ชมคุณผู้ฟังยังจำคดีในแวดวงตลาดเงินตลาดทุนคดีหนึ่งได้ไหมครับเป็นคดีที่มีผู้เสียหายจำนวนมากเหลือเกิน
ค่ะ
มูลค่าความเสียหายก็มากมายมหาศาล
อืม
นะครับ ยังจำคดี หุ้
หุ้นมอ
นมอรีเทิร์นได้ไหมครับมีบริษัท หนึ่งชื่อว่ามอรีเทิร์นชื่อเท่มากเลยมอรีเทิร์น
ค่ะ ชื่อมอรีเธอเลยชื่อนี้แหละ
อยู่ในตลาดหุ้น
ค่ะ
เจ้าของชื่อเฮียมอ
ค่ะ
หมออมฤต
อืม อืม
วันดีคืนดีก็มี เซียนหุ้นขาใหญ่ อาจจะมีหุ้นอยู่ในมอริเทิร์นบ้างนิดหน่อย เซียนหุ้นขาใหญ่นำโดยไฮโซปิงปองหรือชื่อเป็นทางการอภิมุขบำรุงวงศ์
ค่ะ
กับพวก ก็ลุกขึ้นมาเปิดปฏิบัติการหาช่องว่างของกฎหมาย ปล้นโบรกเกอร์ในตลาดหุ้น
ค่ะ
ปล้นโบรกเกอร์ในตลาดหุ้น
อืม
อาศัยช่องว่างของกฎระเบียบอาศัยช่องโหว่ของกฎหมาย
ค่ะ
สร้าง story จัดฉากแล้วก็ปล้นโบรกเกอร์ในตลาดหุ้น
อืม
ถ้าสำเร็จนะจะได้เงินไป 4-5 พันล้านนะเอางี้ดีกว่า
โอ้โหไม่น้อยนะ
รายละเอียดมันเป็นประเด็นทางเทคนิคผมข้ามนะ
อืม
เรื่องก็เข้ามือ DSI
อืม
คนที่ไปร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ยมีทั้งกลต.คณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ผู้คุ้มกฎแห่งตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยนี่แหละ
ค่ะ
กลต.ก็ลุกขึ้นมาเป็นเจ้าของเรื่องไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ขณะเดียวกันโบรกเกอร์ผู้เสียหายที่ถูกหลอกที่ถูกปล้นก็รวมตัวกันไปร้องด้วย
ค่ะก็ไปร้อง ใช่ค่ะ
เรื่องเข้ามือ DSI
ค่ะ
DSI สอบสวนเสร็จเรียบร้อยก็สรุปสำนวน
ค่ะ
ในสำนวนที่สรุปนั้นเสนอให้ฟ้องรวมทั้งสิ้น 42 คนด้วยกัน
ค่ะ
42 คนด้วยกัน
ค่ะ
ใน 42 คนชื่อแรกไฮโซปิงปองอภิมุขบำรุงวงศ์
อืม
<laughs> ชื่อที่2ชื่อที่3ก็จะเป็นผู้คนในตระกูลพรประภา
โอ้โห
สามแม่ลูกตระกูลพรประภา
มาหมดเลยครับ
ยกบ้าน
ค่ะ
เริ่มจาก ไฮโซคิม
คุณอธิพัฒน์พรประภา
<laughs> คนที่สองก็คือคุณอรพินพรประภาเป็นแม่ไฮโซคิม
เป็นแม่ ใช่ค่ะ
คนที่สามเป็นน้องชายของไฮโซคิม
ค่ะ
โดนกันยกบ้านโดนกันยกบ้านเลยนะครับ บนจออย่าเพิ่งไปแปลกใจเขาขึ้นเพจเร็วไปนิดหนึ่งประเดี๋ยวจะงงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมอธิบายผมปูพื้นไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
DSI เขาสรุปสำนวนเขามีความเห็นว่าควรที่จะ ฟ้องรวมทั้งสิ้น
ฟ้อง 42 ผู้ต้องหาอืม
42 คน นะครับใน 42 คนนั้นก็นำโดยไฮโซปิงปองไฮโซคิม
ค่ะ
และอื่นๆอีกมากมาย
อืม
ในชื่อ 12 คนนั้นจะมีคนดังในแวดวงสื่อที่ชื่อสมนึกกยาวัฒนกิจก็คือเจ้าของตงหัวด้วยนะโอเค
ค่ะ อืม
ทีนี้ในสำนวนที่สรุปนี้ DSI เขาก็ส่งไปที่ อัยการ
อัยการสำนักงานอัยการสูงสุด
โอเค ปรากฏว่า อัยการ สั่งไม่ฟ้อง 9 คนด้วยกัน
อ้าว
9 ใน 42 สั่งไม่ฟ้องเท่านั้นเองอื้ออึงเพราะบางคนใน 9 คนนั้นน่าจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญมีคำถามทำไมไม่ฟ้อง
เออ
โอเค คราวนี้ดูบนจอคราวนี้ดูบนจอ ในแวดวงตลาดเงินตลาดทุน รวมถึงทาง DSI เขาก็เอ๊ะกันเป็นแถวเอ๊ะยังไงเนี่ยเอ๊ะไง ไม่ฟ้อง9ผู้ต้องหาคดีหุ้นมอไปดูสิครับว่าไม่ฟ้องใครบ้างคนแรกที่ไม่ฟ้อง
ค่ะนี่เลยค่ะไฮโซคิมค่ะอธิพัฒน์พรประภาค่ะ
คนแรกที่ไม่ฟ้อง <laughs> ไม่ฟ้องอธิพัฒน์ไฮโซคิมทั้งที่ น่าจะเป็นจิ๊กซอว์สำคัญ
เป็นจิ๊กซอว์สำคัญของเรื่องนี้
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยไอ้คดีหุ้นมอเนี่ย keyword เนี่ยหรือจิ๊กซอว์สำคัญเนี่ยจะอยู่ที่2คนคนหนึ่งก็คือไฮโซปิงปองอะ
ค่ะไฮโซปิงปองอภิมุข
อภิมุข โอเคอีกคนหนึ่งก็คือไฮโซคิม อธิพัฒน์พรประภาแปลก
ค่ะ
ฟ้องไฮโซปิงปองแต่ไม่ฟ้องไฮโซคิม
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ไม่ฟ้องแม่ไฮโซคิม
อรพิน
ฟ้องเฉพาะน้องชายฟ้องเฉพาะน้องชายของ ไฮโซคิม
ค่ะ
คนเดียวเท่านั้น มีคำถามเยอะมากๆเลย ก็ในเมื่อ3คนนี้ keyword อยู่ที่ไฮโซคิมทำไมไม่ฟ้องไฮโซคิม แต่ไปเลือกฟ้องน้องชายของไฮโซคิมไม่รู้สิครับมันก็เอ๊ะกันเป็นแถว คนที่3ที่สั่งไม่ฟ้องก็คือ
ค่ะอิทธิวัฒน์วัฒนะเอี่ยมพิกุลค่ะ
โอเคคนที่4เป็นชาวต่างชาติ ชื่อ
ชื่อซูโบดิฟพราซันตาดัสค่ะ
ครั้งแรกนึกว่าเป็นอินเดีย
แต่จริงๆแล้ว
จริงๆแล้วผมเห็นหน้าพาสปอร์ตแล้วล่ะ
ค่ะเป็นสัญชาติ
มันไม่ใช่อินเดียมันเป็นประเทศชื่อแปลกๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอามาให้ดู
ชูโบดิฟพราซันตาดัช
จะเปิดตอนนี้มันก็เปิดไม่ทันแต่ว่าผมเห็นหน้าพาสปอร์ตแล้วไม่ใช่อินเดีย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่อินเดียยืนยัน
ไม่ใช่สัญชาติอินเดีย
ไม่ใช่ปากีสถาน
ไม่ใช่ปากีด้วย
ไม่ใช่มาเลไม่ใช่สิงคโปร์ ไม่ใช่บรูไน
ค่ะ
ไม่ใช่ตะวันออกกลางแต่เป็นชื่อประเทศแปลกๆประเทศหนึ่งเหมือนสมัยก่อนผมเคยงงกับวานูอาตู ตั้งนานผมจึงเพิ่งรู้ว่ามันเป็นประเทศนะและอยู่ตรงไหนนะ
อ๋อ วานู ค่ะเกาะ
ดังนั้น ก็โปรดให้อภัยเพราะผมจำ ชื่อประเทศในหน้าพาสปอร์ตไม่ได้จริงๆคนที่5
ค่ะคนที่5ชื่อเกรียงศักดิ์วงโอสถพานิชหรือธนวัฒน์รุ่งสิริประเสริฐ
คนที่6
พิเชษฐ์ผลสุวรรณชัย คนที่7ไพศาลเกษมสิรินาวิน คน
คนที่8นี่น่าสนใจนะ
ค่ะ
อ่ะ
ว่าที่พันตำรวจตรีประพินวิทย์รอดบางยางนามสกุลนี้ดังนะ
ลูกชายใคร
ลูกชายพลตำรวจโทจิตติรอดบางยางนั่นเอง
ถ้าจะยังจำชื่อประพินวิทย์โรจน์บางอย่างได้ไหมครับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เมื่อครั้งที่ขุดคุยคดีเว็บพนัน บอสต้นบอสตาล
อ๋อ
จำได้ใช่ไหมครับ
พอบอกบอสต้นบอสตาลนึกออกเลย
ปรากฏว่ามีชื่อตำรวจสองนายเข้าไปอิลุงตุงนังด้วย แต่ยังไม่ได้สรุปนะ ว่านายตำรวจทั้งสองนาย เอากับเขาด้วยจริงๆหรือเปล่า หนึ่งในสองนายก็คือประพินวิทย์นี่แหละ คนที่9ครับ
คนที่9ชื่อพรเดชอุยะนันท์
คำถามก็คือทำไมจึงสั่งไม่ฟ้อง9ใน42และบางคนใน9เป็นจิ๊กซอว์สำคัญเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในคดีเสียด้วย มันอะไร และอย่างไรเขาก็มีคำถามกันเยอะ
ค่ะ
ไปดูกระบวนการสั่งไม่ฟ้องของ ทางอัยการเขาสักนิดสิครับ
ค่ะ
ปกติคดีทำนองนี้ เมื่อส่งไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดเขาจะส่งไปที่สำนักคดีพิเศษ
สำนักคดีพิเศษที่อยู่ในอัยการสูงสุดนะ
สำนักคดีพิเศษ ถูกสำนักคดีพิเศษสำนักคดีพิเศษจะดูคดีทำนองนี้มีคดีทำนองนี้เข้ามาก็จะจ่ายไปที่
ค่ะ สำนักนี้
สำนักคดีพิเศษ ขณะที่จ่ายสำนวนนี้ไปที่สำนักคดีพิเศษ อธิบดีอัยการ คดีพิเศษ ยังเป็นคนเดิม
ค่ะ
ยังเป็นคนเดิมยังเป็นคนเดิม ชื่อวิรุณฉันทนะนันท์
ค่ะ
อัยการวิรุณเพิ่งเกษียณ30 กันยาที่ผ่านมา
โอ้สดๆร้อนๆเลย
แล้วไม่ขอต่ออายุไม่ประสงค์จะเป็นอัยการอาวุโสจะไปสมัครเป็นปปช.
ค่ะ
โอเค โดยกระบวนการทำงานเนี่ย อัยการวิรุณก็ได้สั่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาคณะหนึ่งทำหน้าที่พิจารณาคดีหุ้นมอ
ค่ะ
คณะทำงานคณะนี้ประกอบด้วย1
นิรันดร์ค่ะนันตาฤทธิ์อัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษ3ค่ะ
2
คุณนราทิพย์นะคะธารากรสันติเป็นอัยการพิเศษฝ่ายคดีพิเศษ 2คุณณัฐศาสตร์สิทธิชัยอัยการผู้เชี่ยวชาญพิเศษ
3
และ4คุณเทพประธานพรทองคลังเป็นอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด
อ่ะคนที่5
คุณสุภเศรษฐ์คงแข็งเป็นอัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด
6
คุณพงศธรศิริรัตน์อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด และคนที่7คุณสมุทรลีพัชรสกุลอัยการประจำสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะ
คณะทำงานทั้ง7อรหันต์เขาเรียกว่า7อรหันต์คณะทำงานทั้ง7คนนำโดยคุณนิรันดร์นันตาสิทธิ์ทำความเห็นเสนอ อธิบดีอัยการคดีพิเศษ เสนอ
ว่า
ไม่ฟ้องทั้ง9คน
อ้าว
ตามที่เราอ่านรายชื่อกันไป
ค่ะ
เมื่อขึ้นไปที่อัยการคดีพิเศษอธิบดีอัยการคดีพิเศษ อัยการวิรุณ อัยการวิรุณก็เห็นพ้องด้วยก็สั่งไม่ฟ้องตามความเห็นของคณะทำงาน เสียดายไม่มีโอกาสได้สอบทานกับอัยการ
วิรุณ
วิรุณแล้วก็อัยการนิรันดร์นะครับว่าทำไมจึงสั่งไม่ฟ้อง9คนนี้
ใช่
ขณะนี้อธิบดี DSI กำลังทำเรื่องแย้งกลับไปที่อัยการสูงสุด
ค่ะ เพราะDSI เห็นควรสั่งฟ้องหมดไงอืม
ถูกต้องสำคัญที่สุด DSI เขาบอกว่าไฮโซคิมเนี่ย ไม่ฟ้องไม่ได้
อืม
เป็นจิ๊กซอว์
คนสำคัญ
สำคัญกว่าน้องชายของไฮโซคิมด้วย
อืม อืม
ประมาณนั้น
น้องชายโซคิมชื่อเอกพัฒน์ใช่ไหมอืม
ใช่
พรประภา
ประมาณนั้นประมาณ
อืม
แล้วคราวนี้ ในสังคมของนักกฎหมายเขาก็ตั้งข้อสังเกต
ว่า
คืออัยการวิรุณกับอัยการนิรันดร์เนี่ย เขาทำงานคู่กันมาโดยตลอดนะ
อืม
แล้วเขาก็อยู่กับคดีพิเศษกันมาโดยตลอดนี่แหละ แล้วเขาบอกว่า ในอดีตนั้น อัยการวิรุณกับอัยการนิรันดร์เคยแพ็คคู่ในการตั้งเรื่องสั่งไม่ฟ้อง
คดีอะไรคะ
ตระกูลกนสูตร
อืมตระกูลกาญสูตรเรื่องที่ดินเหรอ
ตระกูลกนสูตร
หรือเรื่องอะไรคะ
บุกรุกป่าเลย
เอาบุกรุกป่านั่นแหละอืมจำได้
จำได้ไหม จำคดีบุกรุกป่าจังหวัดเลยได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คดีไร่วโนทยาน คดีโรงผลิตไวน์ชาโตเดเลย
ชาโตเดเลยอืม
รีสอร์ทรังเย็น
ค่ะ
ของตระกูลกนสูตร
ทั้งแผงเลยเนี่ยอยู่ในแอเรียสวยงามมาก
บุกรุกป่าเมืองเลย
ค่ะหุบหุบอืม
ก็ นี่แหละทั้งคุณ
เขาว่ามาใช่ไหม
วิรุณทั้ง
คุณนิรันดร์
คุณนิรันดร์ก็เคยอยู่ก็เคยดูคดีนี้แล้วก็เคยสั่งไม่ฟ้อง
ทำคดีเนี้ยดูคดีเนี้ย แล้วก็สั่งไม่ฟ้อง
ทีนี้การสั่งไม่ฟ้องคดีนั้นเราจะไปบอกว่ามันเป็นปัญหามันก็ไม่แฟร์ จะบอกว่าการสั่งไม่ฟ้องคดีบุกรุกป่าเมืองเลยของคุณวิรุณของคุณ นิรันดร์ในอดีตเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องเราก็พูดไม่เต็มปาก
ใช่มันต้องไปคุยไส้ในหรือคุยกับเจ้าตัวเหตุผลมาอธิบายมันถึงจะชัดเจนค่ะถ้าเจ้าตัวยอมอธิบายนะ
นะครับนะครับ ครับ
อืม